สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแบในช่วงแรกของมื้อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่วัดป่าอุดรนะคะพ่อแม่พี่น้องคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของปู่แล้วก็เข้าเจ็ดสามสามเจ็ดนะคะ แล้วกับปู่แล้วก็ลงคลิปไปแล้วคลิปหนึ่งอันนั้นปู่แล้วตามของงวดที่แล้ว ปู่เราบ่ทันได้ฝัน แต่ว่าในคลิปนี้ปู่เราฝันแล้วเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้ของปู่วัดป่าอุดรค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ปู่คะกราบนมัสการค่ะ
อืมเอาเจริญพร
ค่ะปู่ <laughs> มาถามแนวทางเลยค่ะปู่ ปู่ฝันเราไปคะ
จะฝันเมื่อคืนนี่แหละฝันเมื่อคืนนี่แหละ
ค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่แหละ
ค่ะปู่
แล้วฝันมันฝันหน่อยๆอย่างนี้ฝันว่าไหล
ค่ะ
ฝันหน่อยๆนึง ฝันขึ้นก็เป็นเห็นเงี้ยน หลังเก่าโลด ฝันขึ้นนะเห็นเงี้ยนหลังเก่าหลังที่เคยอยู่ตั้งแต่ก่อนๆพุ่นน่ะจะอยู่น้ำพ่อน้ำแม่มาพุ่นน่ะ
ค่ะ
เห็นเงี้ยนหลังเก่าเดี๋ยวมันสิ เลขตัวเก่าบ่มันจังไดวะ ที่มาอยู่บ่เลขตัวเก่าไหมเนาะ
ก็บ่แน่นะคะปู่
แต่ว่าก็บ่รู้แต่ว่ามันสิเก่าตัวใดก็บ่รู้เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าฝันเห็นเงี้ยนหลังเก่า เห็น พี่เห็นน้องเห็นเห็นน้องเห็นน้องเห็นน้องชาย
ค่ะ
เห็นน้อง แต่มันสิเป็นเลขพี่เลขน้องก็บ่รู้เด้ก็ดิ แต่ฝันฝันบ่ได้เป็นตัวนะ
ค่ะ
ฝันแค่เห็นเงี้ยนหลังเก่าแต่คันเป็นตัวมันกับบ้านเลขที่แล้ว
บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
บ้านเลข บ้านเลขที่เพิ่นแล้วบ้านเลขที่เพิ่นนั่นหนึ่งศูนย์แปดแล้ว
อืม ค่ะปู่
บ้านเลขที่อยู่มาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยพุ่นล่ะเงี้ยหลังเก่า
ค่ะ
ว่าตอนใหญ่ขึ้นมาแล้วเพิ่นเลยมาเฮ็ด สร้างอยู่หลังที่สองหลังที่สามนะอันนี้หลังเห็นแต่อยู่แต่เป็นเด็กน้อยมากพุ่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่พอเพิ่นเฮ็ดมา ตอนใหญ่มาตอนเป็นหนุ่มเป็นนั่นเพิ่นเพิ่นน่าจะมาเฮ็ดอีกแต่ว่ามันบ่แม่นหลังใหม่นะ
ค่ะ
มันมันเห็นหลังเก่าอยู่
ค่ะ
หลังของแกอยู่เป็นเด็กหน่อยอยู่นะที่บ่แม่นถึงมันสิมันบ้านเลขที่นี่บ่ซั่นเด้อันมันเป็นตัวว่า
ค่ะ
แต่ว่ากันเลขเป็นแปรแต่ว่าเห็นเป็นผู้น้องอยู่มันสิมันเลขพี่เลขน้องซั่นเด้
ค่ะปู่ เลขพี่เลขน้อง
แต่ว่าก็ ก็เอาบ้านเลขที่ไว้แล้วเนาะ
ได้ค่ะปู่
แต่ว่าบ้านเลขที่ต้องหันหัวได้เห็นบ่ว่าหันบ่หันให้อัน เอฟ ซี เพิ่นน่ะเห็นว่าผู้ให้ว่าหันไอ้แต่แค่สามหนึ่งสามหนึ่งนายกคนที่สามสิบเอ็ดเห็นบ่บ่เอาเก็บใส่
เออค่ะปู่
<laughs> หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเออ
ค่ะ
เออ
อันนี้สิหันเป็นตัวใดล่ะคะปู่
มันต้อง เอาหันมันก็สิบ่เป็นเจ็ดศูนย์แปดไปจังซี่บ่
เจ็ดศูนย์แปดสวัสดีค่ะปู่
เพราะว่าบ้านเลขที่มันหนึ่งศูนย์แปดนะ
ค่ะ
อันเราหันนั่นกับหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันกูก็บอกแต่ไรอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
นั่นที่มันเป็นเจ็ดศูนย์แปดไปที่อะไรได้แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอันที่เจ็ดที่เป็นเตียวเป็นโตไอ้พี่เรียกน้องมันก็ดีมันก็บ่นั่นนะนี่ก็เลยเพราะว่าเห็นเห็นน้องชายล่ะทั้งเห็นเห็นน้องชายทั้งน้องสาวล่ะเพราะว่าอยู่เฮียนหลังเก่าล่ะเห็นน้องผู้หญิงน้ำมนต์ล่ะแต่ว่ามันแต่ว่ามันบ่เป็นโตบ่นี่แต่ว่าคันเราแปลไปอย่างนั้นบ่ถึงสินะ
น้องคนใดคะน้องปู่คนหนึ่งผู้หญิงนั่นปู่ฝันเห็นยามใดมันสิมาหนึ่งสี่บ่แม่นบ่คะปู่น้องผู้หญิงอะนะ
แม่นแต่
ปู่ฝันเห็นเลาบ่คะ
แต่ว่ามัน เห็นเห็นมันอยู่นำกันหลายคนนะ
เออค่ะ
แต่ว่ามันมันสิแม่นบ่ผู้ว่าแต่ว่าที่แน่ๆกับผู้น้องชายนี่เห็นคู่กันเลยนะ
ค่ะ
เห็นกับผู้น้องชายนี่เห็นคู่กันเลยนะ
ค่ะ
แต่แปลไปก็ญาติมันบ่ถึงสินะเพราะว่า
อืม
มันเห็นแบบครอบครัวกันมันเห็นแต่เขาคือจังเขาหมวดมาอยู่ลำสางมันแม่นอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะย้านมันหลายโตว่าติค่ะปู่
บัดวันนั้นมันบ่ไปนั่นอยู่อืมอันนี้มันเป็นเห็นอยู่เฮียนนะ
โอ้ย้านมันหลายโตก็เลยเอาส่ำนี้ก่อนว่าติค่ะปู่
ผู้ก็เลยว่า อืมผู้ว่ามันสิมาบ้านเลขที่นี่บ่ซั่นเด้
ค่ะ
เพราะว่าตัวมันเป็นตัวชัดแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่ากันเป็นเลขพี่เลขน้องมันก็สิเป็นมันก็มีเจ็ดกับแปดแปดเท่านั้นเป็นเลขพี่เลขน้องแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
มันนั่นก็เลยมันเป็นเลขพี่เลขน้องมันสิจับอีจักกู
เอ้าปู่คะเดี๋ยวค่ะ อันฝันเห็นบ้านเก่า ฝันเห็นผู้พ่อกับผู้แม่บ่คะปู่ได้ฝันเห็นเพิ่นแหน่บ่คะ
บ่บ่
บ่เห็นเพิ่น
บ่เห็น
อ๋อค่ะค่ะ
เออ บ่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเจ้าบ้านนี่เป็นผู้พอเด้ผู้เสี่ยวของผู้พอนำตอนละหกห้าของอายุผู้พอ
ค่ะ หกห้าว่าติค่ะปู่
เอออายุผู้พอนี่หกห้าที่เป็นเจ้าบ้านนะ
คือว่า คือบ่เอาหกห้าศูนย์ไว้โลดปู่มันตายแล้วเดะ
อันอายุเพิ่นนะ
บ่เอาหกห้าศูนย์แล้วบ่ค่ะปู่
บ่แน่แล้วนี่ก็เลยเพราะว่าบางเรื่องไก่หกห้าศูนย์บ่ออกมันสิมาหัวนี้ก็บ่แน่แล้วเพราะว่าเห็นเฮียนหลังเก่าอ่ะ
เอ้า ตั้งงวดนั้นปู่ ปู่ฝันเห็นผู้พาผู้ก็ให้ตั้งหกห้าบัดนี้มันออกอิหยังศูนย์หกบ่แม่นบ่ปู่บ่ได้เอาหกบ่ได้เอาศูนย์ใส่นั่น
เออแม่นวัดที่เพิ่นแก้เขารถสิควมอยู่
นั่นแล้วค่ะ
ย่านขึ้นคู่สูงอะนะ
นั่นแล้วค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าที่เห็นน้องชัดนี่เพราะว่ามันสิเป็นเพราะอย่างมันเป็นเป็นเป็นเลขพี่เลขน้องอยากเป็นอยากเป็นหนึ่งเจ็ดแปดไปจังซี่ไหมผู้ว่าไหม
เออเอาก็เอาหนึ่งเจ็ดแปดซั่น
อืม แต่อายุของผู้พอละหกสิบห้าละผู้เจ้าบ้าน
ค่ะแต่ว่าในความฝันนี่บ่เห็นเพิ่น
บ่เห็นเพิ่น ผู้ก็เลยเตียวนี่แหละว่าเป็นเลขบ้านจังซี่นะแต่ว่าก็คือมันสิเป็นแต่ว่าตัวหกขาลงไปตำรวจเพราะว่าพอมันเป็นเจ้าบ้านมันก็ไปเออ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม แต่ว่าเห็นผู้น้องนี่ครับมันสิแม่นมาเลขพี่เลขน้องแต่เลย
ผู้น้องก็คือผู้น้องชายแม่นบ่คะความหมาย
แม่น้องชายเออ
ค่ะ
โดนๆยังเห็นมันได้นี่ก็เลยโป้เลยว่ามันสิบ่มา สามตัวตัวนี้บ่หนึ่งเจ็ดแปดนี่บ่ซั่นนี่
ค่ะ
เพราะบ้านเลขที่มันก็หนึ่งศูนย์แปดแม่นบ่ล่ะ
ค่ะปู่
มันเป็นเลขที่เลขน้องมันสิเป็นหนึ่งเจ็ดแปดจังซี่บ่ผู้ว่านะ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็จับสองตัวนำก็ได้ก็จับสองตัวมาแค่นั้นมาแค่มันมาสองตัว
ค่ะ
เอาสองตัวนำก็ไว้เอาไว้สิบเจ็ดสิบแปดนำก็ได้ฮะแค่นั้นก็เลย
อืม
เพราะว่าศูนย์แปดนี่เพิ่นสิตัดเอาดอกแปดศูนย์ศูนย์แปดเนาะ มันสิตัดออกนำก็ได้เออ
ค่ะ
ตัดออกนำก็ได้เพราะว่านั่นก็ได้เออเพราะว่าเลขที่ตัวตรงๆมันเจอเป็นหนึ่งศูนย์แปดละ
อ๋อ อืม ค่ะ พอดีเวลาล่ะค่ะปู่
อืม
แปดนาทีแล้วค่ะปู่
อืมพูดได้ทำปันแดงกันหรอก
โอ้ได้ค่ะปู่อันได้ค่ะ
อืม เนาะ ก็ฉีดเท่านี้ล่ะฮะเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวจังพิจารณาเบิ่งเอาเนาะ
ได้ค่ะปู่
ว่ามันว่ามันเสียงผู้ใดเสียงนั่นเพิ่นมามนไปทำมา
ค่ะปู่ได้ค่ะ
เออเอาอันนี้โชคมีหมานเด้อนี่เลยความฝันเด้อ
ค่ะ
ผู้กับฝันยังสิล่ะเออ ฝันนี่ล่ะฝันเห็นเฮียนหลังเก่านี่ล่ะ ถ้าเสียมันมากกับนั่นเนาะเพราะว่ากันเนาะนั่นเพิ่นเป็นบ่ให้ฝันเห็นดอกแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ แม่นค่ะปู่
เอาให้มีโชคมีหมานทั้ง เอฟ ซี เอฟมินเด้อ
ค่ะปู่
เอาโชคๆมันมันเฮงๆปังๆวันที่หนึ่งก็ได้
ค่ะ
จับมาเขียนกันล้านสุขุสุขโลดนี่ก็ได้ติดตามผู้ก็ได้
จ้า ค่ะปู่
อืมเอา เอาเจริญพร
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะปู่กับ
อ่าโอ้จะเริ่มข้ามกันแล้วต้องบอกกดไลค์กดแชร์ทั้งสองนั่นแม่
<laughs> อ่าค่ะ
นี่จะเฝ้าไลค์กันเลย
ค่ะค่ะปู่
กดไลค์กดแชร์ทั้งสองนั่นก็มีกำลังใจทุกคลิปทุกคลิปนี่ก็เลย
จ้า
เอาผู้ก็ฝันนั่นละบัดนี้ผู้เพิ่นถ่าเพิ่นคล้องก็เลย
ค่ะ
อืมต้องแบบที่เพิ่นติดตามก็เลยเออเพราะว่ามันก็เข้าสู่งวดอยู่เนาะ
ค่ะ
อืมเอาเจริญพร
ขอบคุณค่ะปู่กราบนมัสการนะคะ สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะสำหรับคลิปนี้ปู่แล้วก็ฝันแล้วนะคะฝันเกี่ยวกับบ้านหลังเก่าของปู่ที่ปู่เคยอยู่มาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแล้วก็ฝันเห็นพี่น้องของปู่น่ะพี่น้องคะเอาปู่เราก็เลยมาสรุปได้ดังนี้นะคะ พี่น้องคะรวมทั้งหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นหกห้าศูนย์ หนึ่งศูนย์แปด เจ็ดศูนย์แปด หนึ่งเจ็ดแปด ศูนย์แปดหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ดกับหกห้านะคะพี่น้องคะหกห้านี่ก็เป็นอายุผู้พ่อของปู่ที่เพิ่นเสียชีวิตไปละพี่น้อง มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางอันนี้ความฝัน ต่องวดของปู่วัดป่าอุดรเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อเอาจังไดก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางความฝันของปู่วัดป่าอุดรค่ะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางมื้อนี้นะคะขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะเอาไว้พอกันใหม่ก็เป็นในคลิปหน้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ